พี่ยอดดีกว่าพี่ยอดเล่นกีฬาอะไรคะ
ปิงปองครับ
อ่าเล่นมานานยังปิงปอง
เหรอ
เล่นตอนปสองครับ
ปสอง
อ๋อนี่ก็หลายปีแล้วสี่สองสามสี่ห้าสามปี
หลายปีแล้วครับ
อา
โอ่เค
ได้ข่าวว่าวันนี้พี่ยอดจะมาท้าชิงกับพวกเราสามแซ่บเพราะฉะนั้นเราจะส่งนักกีฬาประจำรายการเราลงแข่งได้แก่ชมพู่อารยา
ชมพู่อารยา
เย้เอาเลยไหนลองดิ
การแข่งขันระหว่างยอดและชมพู่นะสามแซ่บเออ
พร้อมไหม
ใครเล่นอยู่
พร้อมครับ
ไม่ไม่เป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มค่าเลยแพ้ก็เสียหน้า
เออ
ชนะก็เสีย
ชนะก็แกล้งเด็กเอออ่ะพร้อมค่ะเริ่ม
เออ
ไม้มันรั่ว
รับได้แล้วอีกแล้วเราเมื่อกี้รับไม่ได้ไหนสอบนี่ลองสอบ
อุ้ยเสิร์ฟโบราณมากเลยอ่ะ
อุ้ย ถูกนะคะ
เออ
เออเออ
เออ
โอ้ยเก่ง
เออ เออเออเออ
เออ
โอ้
โอ๊ย
ย
ออก
ตาผมหลายครั้งแล้วตาแม็กตาน้องแม็กตาผมแม็กอยากเล่น
อ้า
ออก
วพี่แม็ก
ให้อีกลูกนะให้อีกลูกหนึ่ง
อ่ะให้อีกลูกหนึ่ง
เออ
อะไรอ่ะเสิร์ฟแบบเมื่อก่อนแล้วกัน
เออโอ๊ย
ออก
มันว่าฉันเสิร์ฟแบบเมื่อก่อน
พี่แม็ก เชิญอันดานี่
เฮ้ย
โอ๊ย
ออก
พี่ชมพู่พี่ชม
เอาต่อไปตามเมลิกเม
ไม่
แม่หลีกเอา
ลิก
ไง
ได้เหรอเออไม่ได้ก็
เอาเลย มาเมลิกแล้ว
อ้าว
ไป
ออมแรงหน่อยนะ ออมแรงหน่อย
ตีเลยตีเลย
อ๋อตีโดนไม้อ่ะไอ้ตีโดนโต๊ะอ่ะ
แม่หลีกเสิร์ฟดีกว่าไม่เสิร์ฟ
เอาเสิร์ฟไปเลย เออนี่ไงท่าเสิร์ฟ
ตีแบต
ลองสิลอง
คุณแม่
เอ้ยยังไม่ทันมองเลย
เอ้ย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 
เออ
เดี๋ยว
สรุปว่าพี่ยอดสุดยอดมาก